ครับ ก็งานวันนี้ก็งานดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงไอ้ ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จตัวเก่ามันหาอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้มา เอาของคูโบต้าใส่นะครับ ตัวนี้ ของคูโบต้ามันจะหาอะไรง่ายกว่า แล้วก็ หาอะไรก็จะถูกกว่านะครับ นี่เป็นเครื่อง โตโยต้านะครับ เครื่องโตโยต้าเป็นเครื่องโฟล์คลิฟต์นะครับ นี่ เดี๋ยวจะดัดแปลงอันนี้ตัวนี้ผมก็ดัดแปลงเป็นทำขาใหม่นะครับเพราะตัวเก่าจะขาเป็นแบบนี้ แต่ผมไม่ได้ทำตอนผมสร้างนะครับ นี่ครับตัวเก่าขาเป็นแบบนี้ มันจะเป็น ไดชาร์จจะเป็น ร่องตรงกลางตรงนี้ แต่ว่าของคูโบต้ามันจะเป็นขาเดียวนะครับ มันจะช้าหน่อยก็นี่ก็เป็นโตโยต้านะครับนี่ครับ เป็นอยู่ในเครื่องโฟล์คลิฟต์นะครับ ก็ ท่านใดที่ว่าหา ไอ้ไดชาร์จของโตโยต้ารุ่นนี้ไม่ได้นะครับแนะนำให้ใช้ของคูโบต้าได้นะครับ มันจะหาอะไรง่ายกว่า แล้วก็ เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ว่าผมวางนะครับ ครับตรงครับผม เข้าได้ครับ เพราะว่ามูเล่อะไรเข้ากันหมดนะครับ แต่ว่ามันไม่ เหมือนกันที่ ขานะครับ ขาไดชาร์จนะครับ ด้านบนอะไรเท่ากันหมดนะครับ ผมว่าต้องดัดแปลงเอาเหล็กมาช่างเอานะครับ มันก็จะมองยากหน่อยครับเห็นไหมครับ ใช้หน้าเป็นเหมือนเดิมครับ หน้าเป็นน็อต3ตัวเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ผมจะใช้เป็นบูท มองไม่ค่อยเห็น มันจะต่างกับอันเก่านะครับ นี่อันเก่า นะครับ คล้ายกันครับค่ะสร้างคล้ายๆกันครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวก็มันไม่เหมือนกับที่ ปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟแกจะไม่เหมือน นี่ ก็เดี๋ยวจะเอามาใส่นะครับว่า อยู่เส้นไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่ช่างหนึ่งด้วยนะครับ เป็นงานไดสตาร์ทนะครับ และไดชาร์จนะครับ ขอบคุณครับมาลงกับเครื่อง โตโยต้า